แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการหากำลังนะครับ ใน regression นะครับจะมีการหากำลังทั้งหมด สาม สถานการณ์ด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง เราหากำลังในการทดสอบความชันนะครับ หรือว่า slope หากำลังในการทดสอบสัมประสิทธิ์การทำนายนะครับ หรือว่า R square แล้วก็หากำลังในการทดสอบสัมประสิทธิ์การทำนายที่เพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่า delta R square นั่นเองนะครับ การหากำลังนะครับ หรือว่าขนาดกลุ่มตัวอย่างนะครับ ให้ทดสอบ ผ่านการหาสหสัมพันธ์นะครับ ในกรณีที่เรามีตัวแปรทำนายเพียงแค่ตัวแปรเดียวนะครับ เนื่องจากว่าค่า r ตัว b หรือว่าค่า r square ก็ตามนะครับ ค่า p ที่ได้เนี่ยออกมาเหมือนกันเด๊ะนะครับ เราไม่ต้องมาดูอะไรตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีมากกว่าตัวแปรต้นมากกว่า สอง ตัว ตัวแปรตัวแปรต้นมากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ สิ่งที่เราทดสอบกำลังเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ หากำลังในการทดสอบความชันนะครับ หากมีตัวแปรอิสระเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ให้แปลงความชันนะครับ ให้เป็นค่าสหสัมพันธ์นะครับ แล้วก็หาหากำลังผ่านการทดสอบสหสัมพันธ์ ก็เพิ่งพูดไปตะกี้นะครับ แต่อีกทางหนึ่งนะครับ ก็สามารถทดสอบได้โดยผ่านคำสั่งข้างล่างนะครับสำหรับเอ่อ multiple regression นะครับ อ๋อพูดใหม่นะครับ ก็คือว่าหากมีตัวแปรอิสระเป็นแค่ตัวแปรเดียวนะครับ อีกวิธีทางหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้ก็คือว่าเราสามารถทดสอบความชันนะครับ โดยผ่านคำสั่งข้างล่างได้นะครับ ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดมากมายนักนะครับ เนื่องจากว่าตัวแปรต้นตัวเดียวเนี่ยเออคุณสามารถทำคิดว่าน่าจะทำได้เองอยู่แล้วนะครับ คือเลือก t-test นะครับ แล้วก็สถิติที่ใช้ทดสอบคือ linear bivariate regression นะครับ แล้วก็กำลังก็เลือก post hoc นะครับ สำหรับตัวแปรอิสระมากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ ให้ใช้คำสั่งดังต่อไปนี้นะครับ คือเลือกกลุ่มสถิติทดสอบก็คือก็คือ t-test นะครับ แล้วก็ linear multiple regression นะครับ แล้วก็ post hoc นะครับ แต่ว่านะครับไอตัวไอตัวการเลือกแบบนี้นะครับ เขาจะให้เราหาตัวขนาดอิทธิพล f square นะครับ ซึ่ง f square เนี่ยมันต้องคำนวณผ่านสัมประสิทธิ์การทำนายบางส่วน หรือว่า partial square multiple regression นะครับ หรือว่า partial r square นั่นเองนะครับ partial r square คืออะไรนะครับ สูตรของมันก็คือว่าในกรณีที่เราหาต้องการหาความสัมพันธ์บางส่วนระหว่าง b และ y นะครับ โดยควบคุม a สูตรก็จะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือว่า r square y b ก็คือความสัมพันธ์บางส่วนระหว่าง y และ b ควบคุม a นะครับ ก็คือเอา ตรงนี้ r square โดยที่ y ถูกทำนายด้วย a และ b นะครับ ตรงนี้คือ r square ที่ถูกทำนายด้วย a เพียงอย่างเดียวนะครับ ลบด้วย หนึ่ง หารด้วย หนึ่ง ลบด้วย r square หาร ลบด้วย r square ที่หารด้วย a เพียงอย่างเดียวนะครับ อ่ะก็เขียนอธิบายไปแล้วนะครับ คือ r square y จุด a ก็คือสัมประสิทธิ์การทำนายเมื่อ a เป็นตัวแปรอิสระตัวเดียวนะครับ แล้วก็ r square sub y จุด ab นะครับ ก็คือสัมประสิทธิ์การทำนายเมื่อ a และ b เป็นตัวแปรอิสระนะครับ หากต้องการทดสอบกำลังในการทดสอบความชันของตัวแปร x นะครับ แล้ว partial r square ที่ใช้ในโปรแกรมนะครับ สามารถคำนวณได้อย่างง่ายดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ เราใส่แทนที่จะเป็น a นะครับ แล้วก็ใส่ other ลงไปตรงนี้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองอ่านรายละเอียดดูเอาละกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในการทดสอบความชันนะครับ ของการวิเคราะห์ถดถอยแบบพหุนะครับ ของตัวแปรหนึ่งหากใส่ตัวแปรนี้พร้อมกับตัวแปรอื่นอีก สอง ตัวจะมี r square เท่ากับจุดสองห้านะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ตัวแปรอื่นเพียงอย่างเดียวเนี่ยจะได้ r square เท่ากับจุดสองศูนย์นะครับจงหากำลังที่จำนวนกลุ่มตัวอย่างเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็ใส่ ตรงนี้ลงไปนะครับ ไอ้ from variance เนี่ย from variance เนี่ยไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าโอกาสความผิดพลาดจะสูงมากนะครับ partial r square ใส่ลงไปนะครับจุดสองห้าลบด้วยจุดสองศูนย์ทั้งหมดหารด้วยหนึ่งลบจุดสองศูนย์นะครับ ได้จุดศูนย์หกสองห้าใส่เข้าไปคำนวณหาค่า f square นะครับ แล้วก็ใส่นะครับค่า alpha จำนวนกลุ่มตัวอย่างจำนวน predictor นะครับ คือจำนวนตัวแปรอิสระ ตรงนี้ได้กำลังเท่ากับจุดแปดศูนย์นะครับ หากตัวแปรอิสระนะครับมีเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ให้ใช้การทดสอบสหสำหรับสัมประสิทธิ์การทำนายนะครับ หากตัวแปรอิสระมีเพียงแค่ตัวแปรเดียวนะครับ ให้ใช้การทดสอบค่าสหสัมพันธ์นะครับพอค่าสหสัมพันธ์ยกกำลังสองจะเท่ากับสัมประสิทธิ์การทำนายนะครับ แต่หากมากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ ให้ใช้คำสั่งดังต่อไปนี้คือเลือก f-test นะครับ linear multiple regression นะครับ แล้วก็ post hoc นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราก็ใส่ค่า f square ลงไปนะครับ ก็ใส่จำนวน predictor ลงไปนะครับ ได้ค่ากำลังแบบนี้นะครับ คุณลองดูแล้วกันนะครับ มันไม่ได้ยากอะไร แล้วก็ตัว f square นะครับ สามารถคำนวณผ่านตัว r square โดยตรงเลยก็ได้ ถ้าเกิดคุณรู้ r square แล้วคุณก็ใส่ลงไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่รู้นะครับ แต่คุณรู้ correlation matrix คุณก็กดตรงนี้ลงไปได้นะครับ ก็ใส่จำนวนตัวแปรอิสระนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม specify matrix นะครับ เพื่อที่จะใส่ข้อมูลลงไปในแต่ละเซลล์ของ correlation matrix นะครับ แล้วโปรแกรมจะคำนวณค่า r square ให้เรานะครับ สัมประสิทธิ์การทำนายที่เพิ่มขึ้นนะครับ delta r square ก็คือหากมีตัวแปรอิสระในโมเดลแล้ว เราจะใส่ตัวแปรอิสระเพิ่มจากชุดเดิมนะครับ ได้ค่า r square ที่เพิ่มขึ้น ในที่นี้ต้องการหากำลังในการทดสอบการเพิ่มขึ้นของ r square นะครับ แล้วก็เลือก f test นะครับ linear multiple regression fixed model r square increase นะครับ แล้วก็เลือก post hoc นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็คือ Cohen's F นะครับ ก็สามารถหาจาก delta r square ซึ่งเราจะไปพูดกันนะครับ ในสไลด์ถัดไปนะครับ ก็ใส่จำนวนตัวแปรอิสระที่เราใส่เข้าไปเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จำนวนตัวแปรอิสระรวมทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ได้กำลังเท่ากับจุดเก้าเก้านะครับ ในการกด determine นะครับก็มีให้เลือก สอง อัน from variance ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสพลาดสูงมากนะครับ แล้วก็ partial r square ก็สามารถคำนวณจากสูตรเดิมได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวแปรอิสระเดิมได้ r square เท่ากับจุดสองนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น ห้า ตัวเป็นจุดห้านะครับเป็นจุดสี่นะครับ ก็ partial r square เท่ากับจุดสองห้านะครับ ก็มาดูกันว่า เอ๊ะ ปัจจัยอะไรหนอที่ส่งส่งผลต่อกำลังนะครับ ก็นะครับกำลังในการทดสอบทางสถิตินะครับ ขนาดอิทธิพลจะมีผลทางบวกใช่ไหมครับ ขนาดกลุ่มตัวอย่างจะมีผลทางบวกนะครับว่ากลุ่มตัวอย่างเพิ่มขึ้นกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ระดับนัยสำคัญนะครับ ถ้าจากจุดศูนย์ห้าเป็นจุดศูนย์หนึ่งเนี่ยกำลังก็จะลดลงนะครับสำหรับค่า r square นะครับ ก็คืออะไรที่เป็นกำหนดตัวขนาดอิทธิพลนะครับ หาก Pearson correlation ระหว่างตัวแปรตามและตัวแปรอิสระมันสูงนะครับ จะทำให้ r square สูง ส่งผลให้กำลังสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด Pearson correlation ระหว่างตัวแปรอิสระกันเองนะครับ มันน้อยนะครับ r square ก็จะลดลงนะครับ แล้วก็กำลังจะลดลง และจำนวนตัวแปรอิสระเพิ่มขึ้นนะครับ r square เพิ่มขึ้นกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นการดีไซน์นะครับ เราพยายามเลือกตัวแปรนะครับ ต้นที่มีความสัมพันธ์กับตัวแปรตามสูงๆ และมีความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นกันเองน้อยนะครับ จะทำให้การทดสอบของเรามีกำลังในการทดสอบสูงนะครับสำหรับ r square ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราต้องการ Pearson correlation ระหว่างตัวแปรตามนะครับ ที่ใส่เพิ่มกับตัวแปรอิสระเดิมเนี่ยนะครับอืม ตรงนี้เป็นตัวแปรอิสระนะครับ แล้วตรงนี้เป็นตัวแปรตามนะครับ เอาใหม่นะครับ ถ้าเราต้องการให้ Pearson correlation ระหว่างตัวแปรอิสระที่ใส่เพิ่มกับตัวแปรตามเนี่ยมีความสัมพันธ์สูงนะครับ แล้วก็ Pearson correlation ระหว่างตัวแปรอิสระที่ใส่เพิ่มกับตัวแปรอิสระเดิมนะครับให้ต่ำนะครับ แล้วก็ Pearson correlation ระหว่างตัวแปรอิสระที่ใส่เพิ่มด้วยกันเองเนี่ยเขาให้มันต่ำนะครับ เพื่อเพื่อที่ให้กำลังสูงๆนะครับ แล้วก็จำนวนตัวแปรอิสระที่ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ ถ้ามีมากนะครับ r square ก็จะเพิ่มขึ้นมาก แล้วก็กำลังก็จะสูงขึ้นนะครับ การกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างนะครับ ก็คือเราสามารถกำหนดเพื่อหาวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังที่ได้ให้ได้กำลังที่เหมาะสมนะครับ หรือขนาดกลุ่มตัวอย่างเพื่อให้ได้ความกว้างของช่วงช่วงเชื่อมั่นที่เหมาะสมนะครับสำหรับความกว้างของช่วงเชื่อมั่นเนี่ยให้เราไปดูที่ R เลยนะครับ โปรแกรม R นะครับ แล้วผมจะไม่ได้สอนในที่นี้นะครับ แต่การหาขนาดกลุ่มกลุ่มตัวอย่างด้วยกำลังนะครับ ก็คล้ายก็คล้ายคลึงกับการหากำลังนั่นแหละ เพียงแค่เปลี่ยนจาก post hoc เป็น a priori นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ต้องการหากลุ่มตัวอย่างนะครับ เพื่อทดสอบการใส่ตัวแปรอิสระเพิ่มขึ้น สี่ ตัวนะครับ จากเดิมที่มี สอง ตัวรวมเป็น หก ตัวนะครับ R square เดิมเท่ากับจุดศูนย์ห้า R square ใหม่คาดว่าจะเท่ากับจุดสองศูนย์ หากอัลฟาเท่ากับจุดศูนย์ห้าแล้วจำนวนกลุ่มตัวอย่างควรจะเป็นเท่าไหร่ เพื่อให้ได้กำลังเท่ากับจุดแปดศูนย์นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็คำนวณค่า partial r square นะครับ แล้วก็ไปคำนวณ f square ต่อนะครับ ต่อไปนะครับคุณก็ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมลงไปนะครับ alpha เท่ากับจุดศูนย์ห้า power เท่ากับจุดแปดนะครับ number of test predictor นะครับ เอ่อ ตรงนี้ต้องเป็น สอง ตัวนะครับ แล้วก็ total number ตรงนี้เป็น หก ตัวนะครับทำให้ actual power เท่ากับจุดแปดศูนย์สองสามสองสามสี่นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็คือเราควรจะเก็บเก็บกลุ่มตัวอย่างอย่างน้อย หกสิบ หกสิบเก้า คนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมใส่ข้อมูลผิดนะครับ เอ่อ ก็เดี๋ยวผมแก้สไลด์ใหม่แล้วคุณก็ดูแล้วกันนะครับ ว่าตรงนี้ข้อมูลเป็นอะไรนะครับ อ่ะตรงนี้ สี่ ตัวถูกแล้วนะครับ โทษที โทษที ก็คือว่าใส่ตัวแปรเพิ่มขึ้น สี่ ตัวนะครับ ตรงนี้ test test predictor เป็น สี่ ตัวขอโทษครับ แล้วก็ควรจะเก็บกลุ่มตัวอย่างอย่างน้อย หกสิบเก้า คนนะครับ ตรงนี้ก็ถูกแล้วนะครับ